ครับสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟบ้านทันนะครับตำบลธาตุน้อยอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งเหลืองเหินฟ้าขนาดทอแปดหรือว่าบั้งไฟล้านเองนะครับ บั้งไฟล้านนะครับโอ้มีฮอดบั้งไฟล้านนะครับผมบั้งที่สองเสือดาวแดงนะครับโอ้ยเสือดาวก็พอแห้งแล้วมีแดงอีกต่างหากนะครับบั้งที่สามคุณสง่าทอหกนะครับอืมน่าสนนะครับบั้งที่สี่หน่องจะเลื่อนนะครับบั้งที่ห้าเทพเขาหอมนะครับบั้งที่หกวิราชแสงทองนะครับบั้งที่เจ็ดเพชรอีสานบั้งที่แปดหนุ่มคำให้นะครับแปดบั้งแล้วว่าได้หูจักซื้อบั้งไฟเลย <laughs> ยังบ่คุ้นหูเลยนะครับ เก้าเทพพูนทองเอออันนี้คุณเนี่ยนะครับผม สิบคู่ธิดารัตน์นะครับสิบเอ็ดระดับสบขนาดทอแปดนะครับบั้งไฟล้านนะครับอ่าบันนี้บั้งไฟล้านบั้งที่สองแล้วนะครับผมบั้งที่สิบสองเคยนครท่านนะครับบั้งที่สิบสามฟ้าหลังฝนขนาดทอแปดบั้งไฟล้านนะครับอ่านี่บั้งที่สามแล้วนะครับ บั้งที่สิบสี่นะครับอานิกรยุคใหม่ขนาดทอหกนะครับ บั้งที่สิบห้านะครับมั่งกรทองนะครับอันนี้ก็คุณน้อยๆนะครับบั้งที่สิบหกเทพสามโอนะครับผมบั้งที่สิบเจ็ด อัม ค่าฟาร์มนะครับโอ้ยบ่ได้คุณเลยนะครับบั้งที่สิบแปดฟ้าหลังฝนหูจักบั้งเดียวไล่เลยนะครับพ่อ <laughs> บั้งเดียวกลับบานเลยนะครับผู้ใดไปหันนะครับผมสู้กันลอยนะครับเหลือแต่มานนะครับ รักษาแชมป์ได้หรือไม่โปรดติดตามนะครับแชมป์จากสมัยแล้วนะครับฟ้าหลังฝนนับประทวนนะครับเป็นสิบนะครับบ้านเพื่อนเองนะครับฟ้าหลังฝนนะครับเป็นเจ้าบ้านมืออื่นต้อนรับการมาเยือนของ ทุกทั่วถิ่นเลยทีเดียวนะครับบั้งที่สิบเก้ามะนาวหวานนะครับผมบั้งที่ยี่สิบหมอนนฤมลแสงทองนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสอเสถียรนะครับขนาดทอหกนะครับตุลาการโดยพ่อแดชุดใหญ่มากๆนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนความชอบส่วนโตของลุงหลอดมีพี่ให้น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม <laughs> ติ๊กสีเขียวเลยนะครับฟ้าหลังฝนขนาดทอห้า บั้งเดียวแค่นๆเลยนะจ๊ะสมาชิกนะครับเพราะบั้งไฟที่ไล่มานี้ไม่คุ้นเลยนะครับ รู้จักแค่ มังกรทองมังกรทองนี่ก็ไม่รู้มังกรไหนนะครับ <laughs> จะเป็นบั้งไฟแอบแซบหรือไม่นะครับผมกับ เทพทองพูนนะครับที่รู้คุ้นหูก็มีอยู่สามบ้างนะครับแต่ให้เชียร์แค่ฟ้าหลังฝนบ้างเดียวก็พอนะครับผมส่วนบ้างอื่นไม่รู้จริงๆนะครับผม เพชรอีสานนี่ก็แค่คุ้นๆนะครับเทพข้าวหอมนี่ก็หน่องเจริญนี่ก็โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดจริงๆนะครับผมถึงไฟบคุณหูแต่นะครับลุงหลอดว่ามีทีเด็ดแน่นอนทำมืออื่นนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ